เฮ้ย โอ้ย โอ้ย map อะไรเอ่ย ใช่ครับ เรามาอยู่กับ กลัวมีลิขสิทธิ์
Welcome,
Welcome to
Let's get started on teaching you the basics.
เฮ้ย เขาสอนวะ เหมือน TDX
Start by
นี่เริ่มต้นใหม่
Place the scout near the entrance.
วางปั๊บ
Nice work. Now brace yourself. We got zombies inbound.
เฮ้ยเอาจัด
Well done. Here's a sniper tower. It fires slowly but has incredible range.
Sniper
Select the sniper tower.
Sniper อ๋อ ต้องวางด้านบน ติด TDX
Snipers can only be placed on high up vantage points.
TDX
Place the sniper on the highlighted spot.
Sniper สามารถอะไร sniper ต้องวางอยู่ด้านบนเท่านั้น
Now brace yourself. More enemies are on the way. Looks like we have hidden enemies incoming. No time to waste.
มันบอกว่าตัวล่องหน
If you want to survive, you'll need to upgrade your towers. Let's start with the scout. Upgrade him to level. Good work. Now upgrade the sniper to level 2.
เฮ้ย เพลงมันไม่มันเหมือน TDX เลยอะเพลงโคตรดัง เอาจบแล้ว Yes sir แป๊บนะ
Welcome back from boot camp. You're now officially TDS certified. Let's get to recruiting your first tower.
อืม
Welcome. Next. Select. Now you're ready for your first real battle.
ไม่ต้องเหมือน TDX
Follow the green arrow to join your first match.
มีปาตรงปาร์ตี้ มีระเบิดแล้วจะเล่นยังไงนี่อะไรอีเวนต์ลั่นเลยปะเฮ้ยเราไม่ไหว เราไม่ไหวแน่นอน อุ้ย นี่นี่นี่อีหนึ่งคน It's ladies เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยว่ะไอ้ยาเพลง นี่เฮ้ยมีสี่กับอะไรวะ เฮ้ยอันนี้เราไหว เชื่อดิรออะไรวัยรุ่น อุ้ย ช่างมัน มา damage มันกี่ damage มัน2เฮ้ยเฮีย แล้วเลือดมันกี่ มี airdrop ด้วย เลือดมัน5โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยคูณ1เฮ้ยถ้าเรากดไปมัน ไม่มีอะไร เราจะสแปมเลยดีกว่ารออะไรวะรุ่น แล้วก็ นี่ ตัวระเบิดเกเนเรเจอร์ มันชื่ออะไรอะเดโมแมน ตัวใน TF2 อะ เดโมแมนเดโมแมน วางไป อุ้ย damage 6เฮ้ย จีจี แล้วก็หัว ฮึบ เฮ้ยทำไมมันต้องแบบแอคก่อนวะแอคแล้วก็ปาดูดิ อืม อืม มันดูแรงมากเลยอะ 4,000 1,200อุ้ย ดูแรงมากเลยว่ะ นี่ต่อไปเราจะวางเป็น sniper damage 6อ่ะ ไปบอสมาบอสมา นโมบอส เรา up snipe ดีกว่า snipe แม่งแรง อืม เยส AW อ่ะ AWM เหมือนไม่ใช่ AW เหมือน L96 ไม่ใช่ L96 เลย L96 แข่งยังวะเราต้องอัพว่ะ เอ้า คือเป็นไรเน็ต อายเป็นไร ก็ไม่เป็นนี่ ยิงแบบ AOE อม อม เดี๋ยวเราต้องอัพสไนเยอะดีกว่าวะ เฮ้ยมีเกาะด้วยโอ้ยแอร์50ต้องใช้ระเบิดแก้ปะ เออมันใช้ระเบิดแก้ว่ะ เฮ้ยเฮียไม่ต้องยิงพร้อมกันก็ได้เฮีย ปุ้ม แรงมาก แรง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  no stun ไอ้นี้ เบอร์เกอร์อุ้ยอุ้ย ไอตัวสแปมเหมือนในนั้นอะไอโหมด TDX อะไอ TDX โหมดสลามอะ อุ้ยไฮเดน อะเชิบเชิบเชิบ อะเชิบดิอะเชิบดิ damage โคตรเบาอะระเบิดอะ ไม่สมชื่อคำว่าระเบิดเลยปืนนี้ยังแรงกว่าระเบิดอีก ยิงสองนัดอะ DPS มันกี่วะไม่รู้วะ เฮ้ย2 วิ น่าสนนะ อุ้ยสเปา ตัวสเปา นิโคเมนเซอร์ตัวสเปา เหมือนใน TB อะ TB โหมดเก่าอะ อุ้ย Barrett ปะ เอ้ย Barrett ว่ะ107 107ดูดิ ฟังเสียงแบบตุ้มอุ้ย เสียงแบบ MW2 อ่ะ Call of Duty อ่ะ เสียงเหมือนเป๊ะเลย วีเลือดแม่งเยอะว่ะ อ่ะตัวละครตายอ่ะ เจอ Barrett อ้อมต้อม นี่เราต้องวางเยอะว่ะ ไหวนะ เอออันนี้แบบ easy เฮ้ยยิงไม่เข้าด้วยว่ะ Barrett DPS 8เอ้ย8 0.3เบามากก็ไม่แปลก เฮ้ย spawn Necromancer เต็มเลย หัววะ เฮ้ยกระดูกคนวะ เฮ้ย สปีดบอร์ด เจอแก๊ง AW ตาย ต้องมี snipe วะ snipe เอาไว้ยิงพวกตัวเบ้งๆ Let's go อะไรวะ หลังเสียตัวหลังเสีย เอ้ยง่วงง่วง วางไม่ได้อะ เยี่ยม ตั้มตั้ม โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อัพ scout ก่อน ไอ้แบบ damage เอ้ยเราว่าอัพอันนี้ดีวะ เอออุ้ย damage 50 Bigger Improvise No M Time อุ้ยเอาดีเฮ้ยเหมือนเป็นปืนปะ เฮ้ยนี่มัน M79 เฮ้ยดูมันยิ้มดิ โอ้ย ยิ้มสวยดีนี่ มาเราอัพแล้วโอ้โหป้อง ป้องอุ้ยยิงเป็นระเบิดเลย เฮ้ยมันก็ถูกแล้วนี่40 มม. สไน สไนทำ damage เยอะกว่า งั้นเราวางแต่ snipe ดีกว่าอันนี้กี่ 3,000อันนี้เราวางตัวแรก 3,100 DPS เท่ากันเลยวะ โคตรแรงอะสไน โอ้โหดูดิ เอานม ตาย เฮ้ยเงินเราเต็มแล้ว เฮ้ยเสียงยังเอาอ่ะ เฮ้ยตัวนี้DPSเยอะเอ้ย ไม่แปลก มันเป็นตัว AOE อะ โคตรแรงอ่ะ อืมเฮ้ย อืม อืม อืมกี่ร้อยวะน่ะ อุ้ย700-800ว่ะ แรงจัด เฮ้ยเลือดตั้งเยอะทำไมยิงได้น้อยจังอ่ะ อ๋อมันให้เรื่อยๆ มันให้หารสองนะ วิทย์อะ30แล้ว โอเคเราไม่ได้ถ่ายปกคลิป <laughs> ไม่ได้ถ่ายปกคลิป โอ้ยนี่ตัวอุ้ย เบเกอร์โอ้ยโอ้ย สไนหมดแล้วอ่ะ งั้นขอ AOE ระยะคือเกือบ5 damage 50บอลมาแล้วเร็วรีบฆ่ามัน จึ๊บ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  เฮ้ย60,000ไหวไหมเนี่ย ไหวแล้ว ตัวระเบิด DPS เยอะกว่า เฮ้ย วางผิด วางผิด ไม่ไหว ไหวชิล อันนี้ easy เลย easy easy จึ๊บ จึ๊บ ตาย ตาย เออ เออ มันจะฟื้นไหมวะ เอาหมดแล้ว เย้ โอ้โห เกือบ 20 นาที Return to lobby เลย ขอสำรวจแป๊บ อ๋อ นี่ไง เราจะมาซื้อตัวนี้ เอ้ย เดี๋ยว นี่อะไรวะ Assassin เหรอ นี่ โอเค เอาตัวระเบิดออก แล้วก็เอาเป็น Hunter โอเค ก็สำหรับ part นี้เนี่ยอาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เอาไว้ต่อ part หน้านะครับ <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าเกมนี้ผมเล่นนานไหม ซึ่งไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมดูอีกทีว่า เอ้ย มันน่าทำไหมก็บ๊ายบายครับ